รอบนี้เจลชนะชัวร์มั่นใจ
ไม่น่าชนะ เมื่อกี้เดินแล้วใช่ไหม
เดินแล้ว
ถ้าชนะจะเป็นในตำนานแน่ๆ
ใช่
ตึ๊ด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 สิจ๊ะ
มันจะเป็นตำนานของเจลเว้ยที่เจลสามารถล้มเบลได้โดย
โดย เลยเหลือ
ไม่พูดดีกว่า
พูดมาเร็ว
โดยละม่อม
ๆ ฮะ
โดยละม่อม
คืออะไรไง โอ้อยากกินอ่ะ เข้าฮอตแล้วนาจาหอมหอม
เหรอแล้วไงอ่ะ
โอ้โหโดนหลอกกินนี่หว่า บอกแล้วเกมต้องพลิกล็อกว่ะบอกแล้ว อือหือ ตอนนี้แหละที่เป็นเจลต่างหากที่เดินไปทางไหนก็โดนแต่กิน
แต่ถ้าเจลมีฮอสสองตัวก็มีโอกาสชนะเบลสูงนะเพราะว่าหมากของเบลมีน้อยกว่าเจล
ไม่นะ
เบลมีสี่เจลมีห้า
สองต่อสองแล้วล่ะ ฮอตอะ
ไม่ไม่เกี่ยวเว้ยต่อให้ฮอสเท่ากันแต่เจลมีจำนวนหมากมากกว่าเจลมีโอกาสชนะมากกว่า
ห่างกันหนึ่งอันนี้
ไม่เว้ยเจลหนึ่งอันมันพลิกได้นะเว้ย
ไม่น่าได้นะจ๊ะ
ไม่ได้ก็เฮียแล้วครับเบลเบล คือเบลชนะเจลเพราะว่ามีหมากเยอะกว่ามากี่รอบแล้วครับ
ไม่แต่บางครั้งเหลือสองตัวหล่อนก็ชนะได้นะจ๊ะ
ไม่
จะไปทางไหนดีเนี่ย
อ้าว แผนเบลซะแล้ว
หืม
ทางเราต้องยอมแล้ววะ
โอ้โห หลอกให้กินชัดๆแล้วเจลก็โดนกิน ผมไม่ร้องไห้เลยบอกแล้ว
งั้นเอางี้ชึบ ไงเย้ย แน่ยังอีก
อ่า ไปทางไหนดีวะ หนี โอ้โห เข้าฮอตไปแล้วนะจ๊ะ ผมไม่ปิดเลย นี่แหละ เห็นไหมบอกแล้วเกมมันพีคจริงๆว่ะ
ก็ไม่แน่
คนแพ้นี่แหละคือเจลอะ อ่า อ่า ให้กินครับ อ่ะ อือหือ นั่นไง เดินผิดทางด้วย เยี่ยม